กำลังมองหาเครื่องพิมพ์3มิติอยู่ใช่ไหมคะ ที่นี่บริษัท Septillion ของเรามีเครื่องพิมพ์3มิติครบทุกเทคโนโลยี เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณลูกค้าค่ะ นี่คือแบรนด์ Ultimaker เครื่องพิมพ์3มิติ ระบบ FFF หรือระบบฉีดเส้นพลาสติกค่ะ นอกจากนั้นก็จะมี Zortrax Flashforge XYZ Printing Poland Teartime Blackbell ที่เป็นเทคโนโลยีเดียวกัน และนี่เครื่องพิมพ์3มิติแบรนด์ formlabs เป็นเครื่องพิมพ์ระบบ SLA หรือระบบเรซิน ซึ่งเครื่องพิมพ์ชนิดนี้นะคะ จะสามารถพิมพ์ชิ้นงานที่มีผิวเรียบเนียน และก็สามารถใช้วัสดุที่หลากหลายค่ะ อีกหนึ่งเทคโนโลยีคือระบบ SLS หรือผงพลาสติกนั่นเอง และนี่คือ Fuse One จาก formlabs เช่นกันค่ะ นอกจากนี้เรายังมีแบรนด์ EOS ซึ่งมีระบบ SLS และระบบ DMLS แบรนด์นี้สามารถพิมพ์ชิ้นงานจากผงพลาสติก และผงโลหะได้ค่ะ และสุดท้ายไม่ว่าจะเครื่องพิมพ์3มิติเทคโนโลยีไหน Septillion เรามีทีมงานมืออาชีพมากประสบการณ์ สามารถให้คำปรึกษา และสามารถแนะนำเครื่องพิมพ์3มิติที่เหมาะสมกับธุรกิจของคุณมากที่สุดค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน หากสนใจสินค้าของ Septillion เราสามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ